ก็ได้กุนซือคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับราชบุรีมิตรผล
ฮะ
เอฟ ซีหลังจากที่แยกทางกับปาเชต้าในช่วงปลายซีซั่นไป
ใช่ ครับ
แล้วก็ล่าสุดเปิดตัวต้องบอกว่าเป็นอดีตนักเตะที่ทีมเมื่อคืนลิเวอร์พูลเนี่ยถล่มกระจุยกระจายไป
อืม ต้องบอกว่าถ้าใครเป็นแฟนหงส์รุ่นผมเนี่ยนะประมาณอายุเกินสามสิบประมาณช่วงเนี้ยประมาณสองอายุสองพันอ่ะจะรู้จักคนนี้แน่นอนคริสเตียนซีเก้
ครับผมอ่า ครับ อ่า เปิดตัว
อดีตแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูล
คือทางเพจ Official ของสโมสรราชบุรีเนี่ยเขาเป็นประกาศออกมาเองว่าเปิดตัวซีเก้คุมทัพแต่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกทีในเร็ววันนี้นะครับ
ครับ ใช่ ฮะ อืม อืมอืมอืม
ต้องบอกว่าเป็นเฮดโค้ชชาวเยอรมัน
อืม
แล้วก็เป็นอดีตนักเตะทีมชาติเยอรมันโอ้พาทีมคว้าแชมป์มากมายครับติดทีมชาติชุดเล็กชุดใหญ่มาหมดนะครับ
ใช่
อีกทั้งยังเคยเป็นนักเตะของทีมบาเยิร์นมิวนิก
อืม
พาทีมบาเยิร์นเนี่ยต้องบอกว่าคว้าแชมป์น่าจะหลายสมัยนะครับ แล้วก็อยู่กับบาเยิร์นถึง เจ็ด ปีจากนั้นเนี่ย
ใช่
มาอยู่กับลิเวอร์พูล
อืม
แล้วก็คว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยทั้งสามรายการเลยทั้ง
อืม
เอฟ เอ คัพลีกคัพแล้วก็ยูฟ่าคัพ
อืม อืม
โหต้องบอกว่าเป็น
ตอนเป็นนักเตะเนี่ยโปรไฟล์แน่นเลยทั้งแชมป์ยูโร
อ่า ครับ
เก้าสิบหก
อ่า
ก็ได้แล้ว
ครับผม
แชมป์ต่อด้วยรองแชมป์โลก สองพันสอง
ครับ
ปีที่มาจากที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่น
ครับผม
อันนั้นซีเก้ประสบความสำเร็จเกือบหมด
อ่า
แต่ในส่วนของระดับการคุมทัพเนี่ย
ครับผม
เพิ่ง turn pro ช่วง สองพันแปด นี่เองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ
อ่า
คุมในเยอรมันก็ไม่ถือว่าเป็นสโมสรที่ โด่งดังอะไรเท่าไหร่อย่าง
ครับผมเคยเป็นผู้ช่วย
ใช่
ของทีม มิเชนกัดบัก
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปคุมอาร์มิเนียเบเลเฟลในปี
บิ บิเลเฟล
สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ แล้วก็
อืม
ที่ จากนั้นเนี่ยต่อมาเลยคืออุนเตอร์ฮักกิ้ง
ฮักคิงใช่ฮะ
บุนเดสลีกาสามของเยอรมันแล้วก็ล่าสุดนี่คือแอตเลติโกเบเลเลสทีมในเซกุนดาเบของสเปน
อืม อืม อืม
โอ้ต้องดูกันนะว่าคือมา ข้ามฟากมาเลยอ่ะ
ชื่อ ชื่อได้แน่นอนชื่อโปรไฟล์ของของซีเก้ใครๆก็รู้จักอยู่แล้ว
อ่า ครับผม ใช่โอ้คือฮานะ
นะได้แน่นอนใช่แต่ว่า
และอีกทั้งเนี่ยเขาเคยไปคุมทีมในศึกลีกสเปนมาแล้วและราชบุรีเนี่ยต้องบอกว่าใช้โค้ชสเปนเป็นซะส่วนใหญ่
อ่าฮะ อืม
คราวนี้เป็นโค้ชเยอรมันแต่มีประสบการณ์การคุมทีมในลีกสเปนต้องดูกันว่าจะมาทำได้ดีขนาดไหนครับผม
ใช่ฮะ ครับ ฮะ